สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนกับเราสองคนดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์นะคะ วันนี้ ASEAN Direct ค่ะเราจะไปไกลกันถึงประเทศอินเดียนะคะ ไปดูความช่วยเหลือของอินเดียที่มีต่อเนปาลกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไป ASEAN Headlines ค่ะ
ไปเริ่มต้นกันที่ประเทศอินโดนีเซียกันก่อนนะคะกับกรณีการประหารชีวิตนักโทษคดียาเสพติดซึ่งก็ทำให้มีปัญหากับหลายๆชาติค่ะมาดูพาดหัวของหนังสือพิมพ์
ค่ะ
The Jakarta Globe นะคะบอกว่า Eight convicts executed despite world leaders appeal ตอนนี้อินโดนีเซียประหาร 8 นักโทษแล้วนะคะแม้ว่านานาชาติร้องขอการอภัยโทษค่ะซึ่งทั้ง 8 คนนะคะก็จะมีชาวออสเตรเลีย 2 คนบราซิล 1 คนไนจีเรีย 4 คนแล้วก็มีคนอินโดนีเซีย 1 คนแต่ว่ามี 2 คนนะคะจริงๆจะต้องถูกประหารชีวิตรอบนี้ด้วยแต่ว่าได้รับการชะลอไว้ก่อนนั่นก็คือประชาชนชาวฝรั่งเศสนะคะ1คนค่ะเพราะว่าคดีเรื่องของการอุทธรณ์การประหารชีวิตเนี่ยยังไม่สิ้นสุดส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ต้องหาจากฟิลิปปินส์นะคะเพราะว่าทางการฟิลิปปินส์เนี่ยยื่นคำร้องไปว่าจับร่วมขบวนการที่เกี่ยวข้องซึ่งต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์และถูกหลอกมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟิลิปปินส์กำลังจะไต่สวนเรื่องนี้อยู่ก็เลยขอกันนักโทษคนนี้ไว้เป็นพยานนะคะทีนี้พอมีการตัดสินประหารชีวิตนะคะทางอัยการสูงสุดของอินโดนีเซียก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าประหารไปแล้วและไม่มีพลาดเป้าด้วยนะคะทุกคนเสียชีวิตหมดแล้วค่ะยืนยันว่าเรากำลังทำสงครามต่อสู้กับยาเสพติดที่ถือว่าคุกคามความอยู่รอดของประเทศชาตินะคะซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีการฆ่าใครสักคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะแต่ว่า อินโดนีเซียจำเป็นต้องทำเพื่อรักษาชาติจากภัยยาเสพติดแล้วก็ประกาศว่าไม่ได้กำลังทำสงครามกับชาติต่างๆที่พลเมืองถูกประหารชีวิตค่ะแต่ว่ากำลังต่อสู้กับอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดพอเกิดการประหารชีวิตปุ๊บนะคะทางออสเตรเลียค่ะนายกออสเตรเลียก็ประกาศเรียกตัวเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำกรุงจาการ์ตากลับเลยนะคะเพื่อตอบโต้ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังระงับการเดินทางเยือนระดับรัฐมนตรีระหว่างสองประเทศด้วยในขณะที่ผู้นำบราซิลนะคะก็ออกแถลงการค่ะบอกว่าตอนนี้กำลังทบทวนความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอยู่ค่ะทั้งนี้ก็มีนักวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์กันหลายรูปแบบเลยนะคะบางคนก็บอกว่า ดีแล้วอินโดนีเซียเนี่ยอย่าไปก้มหัวให้ชาติอื่นเราต้องยืนยันทำต่อไปแต่ในขณะที่คนอื่นนะคะก็บอกว่าโจโกวีประธานาธิบดีของอินโดนีเซียเนี่ยเรื่องของการต่างประเทศอ่อนหรือเปล่าทำไมมองเหตุการณ์ไม่ขาดหรือเพราะว่าเกิดถ้ามีปัญหากันขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงก็มีปฏิกิริยาหลายรูปแบบต่อกรณีนี้ค่ะ
ค่ะ คือใครจะช่วยเหลือใช่ไหมคะ ถ้าตัวเองอยากได้ความช่วยเหลือจากต่างชาติจากอินโดนีเซียนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่เวียดนามกันบ้างนะคะ ตอนนี้มีความพยายามจะสร้างสายเคเบิลใหม่ค่ะสำหรับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์Thanh Niên News บอกว่า Vietnam plans new internet cable to China as problems recur.
On undersea connection เวียดนามวางแผนสร้างเคเบิลเชื่อมจีนรองรับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นนะคะ กระทรวงโทรคมนาคมบอกว่ากำลังวางแผนทางบกนะคะ สายเคเบิลสายนี้เนี่ยก็อยู่เพื่อแก้ไขปัญหาสายเคเบิลใต้ทะเลที่ชำรุดบ่อยครั้งนะคะ นับตั้งแต่สายเคเบิลใต้ทะเลเนี่ยเปิดใช้งานมาเมื่อปี 2000 ค่ะ ทีนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศและการสื่อสารบอกว่าสายเคเบิลใต้ทะเลเอเชียอเมริกาเกตเวย์หรือว่า AAG เนี่ยตอนนี้ใช้งานเกินกำลัง สายเคเบิลนี้คืออะไรนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเอเชียอเมริกาเกตเวย์ความยาว 20,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ เชื่อมต่อจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปสหรัฐ ผ่านเกาะกวมฮาวาย เพื่อเป็นสื่อกลางให้บริการการเชื่อมต่อโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศนะคะ แก่เครือข่ายรายย่อยอื่นๆ ทีนี้ปัญหาที่พบตอนนี้ก็คือว่าปัญหาทางเทคนิคหรือไฟฟ้าลัดวงจรของสายเคเบิลใต้น้ำ AAG ช่วงที่เชื่อมต่อระหว่างภาคใต้ของเวียดนามและฮ่องกง
ค่ะ
ทำให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยช้าลงค่ะ คาดว่าเจ้าหน้าที่เทคนิคนะคะต้องใช้เวลาซ่อมแซมในส่วนนั้นเนี่ยอย่างน้อย 2 สัปดาห์ ก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมนะคะ สายเคเบิลใต้น้ำช่วงเดียวกันเคยชำรุดไปแล้ว ตอนนั้นเนี่ยใช้เวลา 3 สัปดาห์กว่าจะซ่อมเสร็จค่ะ ทีนี้นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2011 เป็นต้นมานะคะ ได้เกิดปัญหาสายเคเบิลนี้เนี่ยชำรุดแล้ว 7 ครั้ง ก็เลยทำให้นักลงทุนในท้องถิ่นนะ ตัดสินใจสร้างสายเคเบิลใต้น้ำอีกสายหนึ่งด้วย เพื่อเชื่อมต่อเวียดนามกับญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
สายนี้เนี่ยก็จะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการปีหน้าค่ะ ทั้งนี้สาเหตุที่สายเคเบิล AAG ชำรุดก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากตะข่ายจับปลาหรือว่าความพยายามของมนุษย์ที่ทำให้ชำรุดค่ะ ปัจจุบันนะคะ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเวียดนามเนี่ยมีมากเกินกว่า 30 ล้านคน ทำให้เวียดนามก็เลยต้องการสายเคเบิลเพิ่มเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นค่ะ
จากเวียดนามมาดูกันที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าของเรานะคะมีพาดหัวจาก
ค่ะ
The Korea Times บอกว่า Singer said he see ghosts to evade military service มีนักร้องเกาหลีนะคะที่ชื่อว่าคิมอูจูค่ะเป็นนักร้องฮิปฮอปเนี่ยไปอ้างว่าเห็นผีนะคะเพราะว่าอยากจะหนีการเกณฑ์ทหารก็ทำให้ศาลเกาหลีเมื่อวานนี้ตัดสินจำคุกไปเลยนะคะเป็นเวลา1ปีค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนักร้องวัย30ปีนี้นะคะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับจดหมายการเกณฑ์ทหารจากทางการตั้งแต่ปี 2004 และคศ 2004 นะคะแล้วก็ทำเรื่องผ่อนผันมา2รอบโดยอ้างว่าติดเรียนแต่ทีนี้แหมก็ต้องเรียนจบแล้วใช่ไหมคะคุณจะไปอ้างอะไรนะคะก็เลยไปอ้างว่าเนี่ยเราฉันเนี่ยมีปัญหาทางจิตนะแล้วก็มีการเอาเอกสารแบบเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆเอกสารเท็จนะว่าไปเข้าโรงพยาบาลทางจิตทั้งหมด42
ค่ะ
ครั้งในช่วงปีคศ 2012 ถึง 2014 นะคะจนทางการก็เลยผ่อนผันให้แล้วก็ให้มาปฏิบัติหน้าที่ทางทหารแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ปรากฏว่าระหว่างการสืบสวนเนี่ยนะคะของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการอ้างว่าเนี่ยผมเห็นผีตั้ง 8 ครั้ง จนครั้งสุดท้ายเนี่ยทำท่าเหมือนเห็นผี แล้วก็ คนที่เขาสืบสวนเนี่ยต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลเลยพาส่
คือเป็นลม
งห้องฉุกเฉินเลยนะคะ ทีนี้กองทัพเนี่ยเข้ามาไต่สวนได้ไง ไต่สวนเพราะว่าเหมือนกับว่ามีข่าวมารั่วมาว่าเขาโกหก ก็เลยเริ่มการไต่สวนเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะจนล่าสุดศาลแขวงของกรุงโซลก็ตัดสินจำคุกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเกณฑ์ทหารหรือว่าการเป็นทหารถือว่าเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของชายเกาหลีใต้ทุกคนเลยนะคะ ซึ่งอายุครบ 18 ปีแล้วเนี่ยต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเกาหลีใต้ยังคงอยู่ในภาวะสงครามกับเกาหลีเหนืออยู่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่และทำอย่างเงี้ยเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวสำหรับผู้ชายชาติทหารนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีนักร้องชายของเกาหลีใต้เนี่ยไปเกณฑ์ทหารกันทั้งนั้นเลยนะคะที่ดังๆ
ค่ะ ใช่ก็ต้องยอมเสียสละไปนะคะ 2 ปี
ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไป ASEAN Direct ค่ะไปดูความคืบหน้าที่ประเทศอินเดียกันบ้างดีกว่าค่ะ Good evening, Jay. How are you this evening?
Hello from Bangkok.
Hi, I'm good.
อือฮึ
Okay, so you have an update about India towards Nepal, right?
Yeah. Actually, there is sad news coming from Nepal, which is also affecting parts of India.
Okay.
On April 25, Nepal witnessed one of the biggest disasters in decades. The worst hit 11 districts, especially Sindhupalchok and Gorkha, are still without basic amenities. This is after a heavy earthquake that struck on April 25. And an official at the Indian Embassy helpline in Kathmandu informed me yesterday that there are thousands of people waiting for being evacuated. An Indian tattoo artist who was in Kathmandu for a tattoo convention also informed me that there is scarcity of food and basic amenities in parts of Nepal.
อือฮึ
North India, which also felt the tremors, recorded more than 70 deaths, even as the Indian Army, Air Force, and government officials are busy in carrying out relief and rescue operations in Kathmandu. The Sonauli border, which actually connects the state of Uttar Pradesh with Nepal, is filled with tales of distress and pain. People crossing the border are sharing ghostly tales of their survival. The Uttar Pradesh state government said today that it has used 106 buses to rescue at least 6,000 till now. They are being transported to Gorakhpur, which is well connected with the Indian Railways, and also Varanasi and Lucknow being the nearest airports. The National Disaster Relief Force of India, which specializes in extreme disaster relief operations, could rescue 11 victims alive. A 26-year-old man was rescued alive from deep rubble nearly 80 hours after the quake today morning.
Many volunteer mountaineers are reported to be struck at the Mount Everest base camp as well. Today, 18 trekkers, including an 11-year-old girl, were brought to Kathmandu by an Indian Air Force helicopter. And to offer better connectivity and as part of their corporate social responsibilities as well, various Indian telecom companies are offering free international calls to Nepal or are charging at local rates. Calls for donation to the Prime Minister's Relief Fund has also been made by various quarters. I mean, be it the media, celebrities or general public, all are coming together to appeal for Nepal. Meanwhile, various countries have also asked Nepal to, I mean, India to help evacuate its citizens from Nepal.
Okay, and the area that you're in right now is safe for you, right, Jay?
Yeah, the area, it's safe now. I mean, aftershocks were coming, but it's safe now. And relief and rescue operations are actually going on at a very massive scale now.
Okay, thank you very much for your report.
Alright, thank you.
Stay safe.
Thank you. Thank you.
Bye until next time. ค่ะ
ค่ะคุณเจนะคะผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่ประเทศอินเดียก็รายงานผลกระทบเกี่ยวกับเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลนะคะซึ่งอินเดียเนี่ยทางตอนเหนือก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนเป็นระยะระยะโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
after shock ด้วยเนี่ยนะคะซึ่งยอดผู้เสียชีวิตที่อินเดียตอนนี้ก็เกิน 70 รายแล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศแล้วก็รัฐบาลของอินเดียนะคะกำลังช่วยเหลือปฏิบัติการบรรเทาทุกข์แล้วก็ช่วยชีวิตผู้คนในกรุงกาฐมาณฑุแล้วก็ที่เขตชายแดนด่านโซนาลีเองนะคะซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่เชื่อมต่อรัฐอุตตรประเทศของอินเดียกับเนปาลเนี่ยตอนนี้ผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวต่างพากันเข้ามาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเล่าถึงเรื่องราวอันน่าสลดใจที่พบเห็นกันมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อย่างรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐอุตตรประเทศเองนะคะ ประกาศวันนี้ว่าใช้รถบัสประมาณจำนวน 106 คันเนี่ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างน้อย 6,000 คนแล้วนะคะ ไปส่งที่เมืองโกรักปุระค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเชื่อมกับสถานีรถไฟในอินเดียนะคะ ก็ที่เมืองพาราณสีเมืองลัคเนาซึ่งใกล้สนามบินมากที่สุดค่ะ ตอนนี้หน่วยงานบรรเทาทุกข์ของอินเดียช่วยผู้ประสบภัยได้แล้ว 11 คน จำนวนนั้นมีชายวัย 26 ปีคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทางการก็ไปช่วยได้จากร่องลึกเนี่ยนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้ว
ในซากปรักหักพังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เกือบจะ 80 ชั่วโมงให้หลังนะคะ ในขณะที่นักปีนเขาหลายคนก็ติดอยู่บริเวณที่พักยอดเขาเอเวอเรสต์ เมื่อเช้านี้ค่ะ เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศอินเดีย ได้พานักปีนเขา 18 คนนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเด็กหญิงวัย
ค่ะ
11 ปี พาไปส่งที่กาฐมาณฑุค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวจากอินเดียนะคะตอนนี้เราจะมาดูที่รายงานพิเศษชุดสีสันแห่งด่านกันบ้างนะคะซึ่งคุณทศพลชัยสำริดผลเนี่ยมีโอกาสไปเที่ยวมานะคะเมื่อวานนี้เราแนะนำเมืองด่านไปแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็ไปท่องเที่ยวเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นท่องเที่ยวยุโรปแห่งเอเชียกันค่ะ
ค่ะ
เมืองดาลัดอาจไม่ค่อยเป็นที่คุ้นหูเหมือนกรุงฮานอยหรือนครโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามนะครับ แต่เมื่อเทียบกันแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของเมืองดาลัดกันครับ เริ่มกันที่พระราชวังดาที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลย ชื่อเต็มว่าพระราชวังฤดูร้อนของจักรพรรดิเบาดาย จักรพรรดิองค์สุดท้ายของเวียดนาม เป็นหนึ่งในสามพระราชวังที่เป็นที่นิยมมากที่สุด สไตล์อาคารทรงอิมพีเรียล แม้จะผ่านการบูรณะแล้ว แต่เครื่องเรือนภายในยังทิ้งไว้ในสภาพเดิม ทั้งบัลลังก์จักรพรรดิ ห้องทรงงานและห้องบรรทม ตัวเมืองและชานเมืองของดามีวัดพุทธ โบสถ์คริสต์อยู่มากมาย แต่ละแห่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจ บางวันจะเห็นประชาชนมาร่วมพิธีทางศาสนาด้วย วัดชื่อดังแห่งหนึ่งคือวัดตักล้ำ เป็นวัดนิกายเซนแบบญี่ปุ่น ตั้งอยู่บนเทือกเขา รอบวัดทั้งสวยงาม สะอาดและเป็นระเบียบ เรียกว่าเป็นวัดที่งดงามที่สุดของก็ว่าได้ นักท่องเที่ยวอาจเลือกเดินทางมาด้วยกระเช้าลอยฟ้า จะเผยให้เห็นทัศนียภาพของเมือง และป่าเขาจากมุมสูง หากพูดถึงความยิ่งใหญ่ ต้องที่เจดีย์มังกร 7 ชั้น รวมสูง 37 เมตร สถาปัตยกรรมรอบเจดีย์และศาสนสถาน ทั้งมีสีสันและแปลกตา ผู้เยือนยังขึ้นไปบนยอดสุดของเจดีย์ได้อีกด้วย
Weather like this, very cool year round, and sometimes you can feel four season for one day. Yeah, it's really cool. It's like the spring in the morning. At noon time, it's quite hot. In the autumn, it's quite very, very romantic thing. Yes, and night time, it's a little bit cold. Yes, and the secondly, that is the flower place. This is the city of flower, so you can see the flower everywhere.
ดาลัดโดดเด่นด้านสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเช่นกัน ทั้งสวนดอกไม้เมืองหนาว และน้ำตกขนาดใหญ่ 3 แห่งนอกเมือง ที่แต่ละแห่งต่างมีขนาดและจุดเด่นของตนเอง ขึ้นไปทางเหนือหน่อยจะมีหุบเขาแห่งรัก หรือ Valley of Love แต่เดิมเป็นผืนป่าที่จักรพรรดิเบาดายมาล่าสัตว์ ปัจจุบันแปรสภาพเป็นสถานที่ปิกนิก ชมทะเลสาบและสวนดอกไม้ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีกิจกรรมบันเทิง เหมาะสำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว สถานที่แปลกๆก็ยังมี Crazy House ผลงานออกแบบของสถาปนิกที่เป็นบุตรสาวของอดีตนักการเมืองชื่อดัง ด้วยรูปทรงแปลกตา ลักษณะเป็นบ้านต้นไม้ แล้วยังคดเคี้ยวเหมือนเขาวงกต มีแกลเลอรี่ศิลปะ และจุดชมวิวเมืองยอดนิยมด้วย จนได้รับยกย่องเป็นอาคารแปลกประหลาดที่สุดแห่งของโลก ตั๋วเครื่องบินราคาประหยัด วัฒนธรรม ธรรมชาติ อาหารอร่อย และที่พักราคาถูก เมืองดาลัดไม่ทำให้ผิดหวัง ถือเป็นการผสมผสานความเป็นเอเชียกับยุโรปได้อย่างลงตัว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งที่ไม่ควรพลาดครับ ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์ รายงานจากเมืองดาลัด ประเทศเวียดนาม
ค่ะดาลัดนะคะก็เป็นเมืองยุโรปแห่งเอเชียนะคะเป็นอีกเมืองหนึ่งในชาติอาเซียนของเราที่น่าไปเที่ยวชมค่ะ
ค่ะ ค่ะท้ายสุดนะคะคุณเจมีเพลงมาฝากค่ะชื่อว่าเพลงมัสมากันนะคะก็คือว่าอยู่กับเธอแล้วโลกสดใสฉันคลั่งไคล้ในตัวเธอมากค่ะ
ค่ะ
ฝากหน้า Facebook ไว้ด้วยนะคะ facebook.com/aseanphenomenon วันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ